สวัสดีจ้ามื้อนี้ไปซื้อล็อตเตอรี่แล้วจ้าพาไปซื้อล็อตเตอรี่ออสเตรเลียจ้าพี่น้อง ไปนำกันจ้า กำลังงงเด้อจ้ากำลังงง ได้แล้วจ้าอันนี้แหละจ้าล็อตเตอรี่ของวันเสาร์จ้า Saturday Tax Lotto เพิ่นว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นนะคะ บอกว่าให้เลือกตัวเลขมาทั้งหมด 6 ตัวในแต่ละแถวนะคะ ก็มีทั้งหมด 12 แถวก็เลือกไปเลยจ้ะ แถวละ 6 ตัวเต็มที่ ค่ะก็เลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาสแกนลงคอมให้ค่ะ แล้วมันก็จะปริ้นออกมาเป็นสลิปให้จ้ะ
Hello. Sorry, Spidey, please. That's it, darling.
Good luck.
Thank you.
29.85.
Yep.
Thank you. Good luck.
Thank you.
ค่ะได้มาแล้วนะคะ จ่ายเงินเรียบร้อยค่ะ มีเพื่อนฝากซื้อ 3 คนนะคะ จากเมืองไทย ขอให้ทุกคนรวยๆจ้า
Sit down, sit down.
Mum, can I hold the envelope?
ค่ะหน้าตาล็อตเตอรี่ของวันเสาร์ก็จะประมาณนี้นะคะ 1 แถวมี 6 ตัวเลข เราเล่นทั้งหมด 12 แถวนะคะ ก็คือ 12 เกม